อาจารย์ดนตรีของเราวันนี้ชาวมิตรหำเคียวเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ได้ทุกเพลงเปรี้ยวทุกเพลง
จ้า
โอ้ยโอ้ย
เออคืออยู่คืออยู่
นำมาพี่น้องไปพบกับ เจ้าของผลงานเพลง
โอ้ยโอ
น้องมากับคำว่าใช่
้ย
ไหมไทยหัวใจศิลป์
เอากูทุกช็อตทุกตัวนี่
กับผลงานเพลง นี่ยังก่อน กำลังใจสำคัญที่สุดครับผม
หวังผิดหวังที่หนัก
โย่
หักแต่ว่าใจบ่ท้อ คนเบื่อเขาเดี๋ยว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 บ่ลอง
บ่จบจักเสีย
ก็ลองอีกแล้ว
เดี๋ยวตลอด
ได้เท่าละสองวักสามวัก
เอา ประสันงานกูสิหลายตีควาย
อีสี่ค่ะ
คันลองจบเขาบ่จ้างมึงเข้าใจบ่
งานหลายก็สิจ้างไปร้องเทละเครื่องจังสี่ตี
เอาคันมักฟังเบิดก็คือมาซื้อซีดีไปฟังสั่น ที่จ้างกูไปเฮ็ดหยังคันมักฟังจบพิสันดาน
โพดโพดเราพีเนฟกันใครเขาคุ้มค่าในตีเขามาฟังเป๊กเลยแล้วก็เดี๋ยว ไปวงไหนก็เห็นจังสี่ตี
หากินทั้งสี่เลย
หากินง่ายเนาะ
นำพาพี่น้องไปพบกับนางเอกสาว
โอ้ย อีควายนี่ก็ประกาศว่าท่องเดียว
นางเอกสาวประจำทีมงาน นางเอกสาวเสียงพินจินตลาภูลา
เอา สู้เขาเด้อ สั่งแม่นมวนนอสู่
เอา
ผู้บ่ว่าคอยสิตาย
คือว่าจิตลา
ปล่อยไป
มามวนเอาหายยามคอยออกหน้าเวที ผู้บ่พวกเจ้า ผู้สาวของคอยเขาหน
แมนบอกไอยอด
ี ย้อนว่ามาเฮ็ดจังสี เขาเลยกล่าวคำอำลา ตลกห้องไห้ ในใจบ่มีภัยเห็น
ตะเลตนเนาะ
กล้ำกืนฝืนเล่น ให้คนสวนเส หา
แล้วกูซึ่ง
แต่ชีวิตคอย เขาสั่งเขาปล่อยเขาด่า
ได้แล้วมันง่วหลายโพด
มีแฟนก็คือพี่บ้า ยอมรับสภาพบ่ไหว
อุ้ยยอดลำ
น้ำตาตลก ไรตกใส่ไม้โค โฟน พออยากสิโตนเวทีให้ก็หักอาย หัวเตอหัวเตือน แท่นอผู้เพิ่นคักละอายผู้บอว่าคอยอยากอายหัวใจ สลายแล้วโน ตลกอกหัก คนหักสะบัดหน้านี้ อยู่บนเวทีเหตุอย่างมีคนหัวเราะ แต่ชีวิตจริง ความหักถูกทิ้งลงคอ จบการแสดงแล้วเนาะขอลง ไปนั่งห้องไห้
ถามเอาโม่แม่ถามเอาโม่แม่
จบอีหลี สภาพตะเวนหากินกันเนี่ย
พ่อ
สมกับตะเวนหากินอยู่ใหญ่เอ้ย
เราเรียงเพลงนี่
ฮะ
เป็นทิปล้อ
บ้า
นั่นเห็นปะส่งมาเลยเห็นปะนี่ บริษัทกรุงไทยจำกัดมหาชนร่วมกับ
เป็นไรวะ
<laughs> ฟ้าสางเหนือย่างขอนแก่นโอ้ย พี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาค่ะ100 บาททางเลทไทยพัฒนีใส่เลยก็แล้วกันนะคะ
บริษัทกรุงไทยอินเตอร์เทนเมนต์นำเสนอนางเอกสาวประจำทีมงานนางเอกสาวเสียงพิณจินตลาภูลา
สวัสดีครับพี่น้องชาวขอนแก่นค่ะ
แหบก็นี่แหบก็นี่
เห็นกินบ่คะ
แหบก็นี่
กินผู้บอกไงนะ
หอมดอกลำดวนส่วนให้ขะหนึ่งคิดถึงแฟน เขาไปอยู่ ตั้งแดน คิดถึงแฟนสาวสีสะเกต คนเคยรักกันจากกันไป จะถึงเหตุ ก็เพราะรักเป็นเหตุ พ่อแม่นั้นจึงให้แยกทาง
สาธุ
พี่มันคนรวยน้องมันคนจนเขาสำคัญ ขอบคุณค่ะวันนะเรา ต่างชั้น พ่อแม่นั้นคงไม่ชอบหน้า น้องรู้ตัวดีกาก็ต้องอยู่ส่วนกา แต่ที่ใจ พี่กาทำไมตาไม่มี หนุ่มชาย วันมีเดือนเหมือนวัน
โอ้ย เศร้าเศร้า ลอกไปทั่วประเทศประเทศกระก้าเล่นให้มันลอกเนาะ อีเป็ดมึงเอ้ยกวน ขาหมาใส่ฝนเอารอด
ขอบคุณหลายๆค่ะเสียงตบมือทำใจพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณของฝากของตอนหลังเวทีหมากไม้ไก่กองกินจักสิกินเหมือนประมูขอบคุณหลาย
กินมานี่
ๆเอาสู้เขา เมื่อรักของเราต้องจบ เพราะเธอไปคบคนใหม่ ขอบคุณครับถ้าทำใจ จะใจถือว่าเป็นธรรม ความดีที่ฉันมีให้ เธอไม่ สิ่งที่ทำ เธอไม่เคยบอกเคยจำว่าฉันรักเดี๋ยว บักบาด มึงหัวหาพอมึงดิ ขันกูตั้งใจร้องกับหัวหลอกกู ขายบัตรก่อนหัวหน้ามาขายบัตรก่อน
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเขามากกันแล้วกันนะคะอีกประมาณนะคะ2 ทุ่มโดยประมาณนะคะตอนนี้กะ4-2
ค่ะ
ทุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพูดทิ้งท้ายไว้เลยนะคะเราเฮากันสิ บิดไหลเลยนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเขามากกันแล้วกันค่ะ1บัตรเท่ากับ1กำลังใจนะคะบัตรราคา100
แมนค่ะ
บาทนะคะพี่น้องคะเป็นกำลังแรงใจสำหรับคำขึ้นนี้นะคะศิลปินนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องเปอร์เกตน้องนนท์นะคะน้องท็อปน้องบูธนะคะออกตัวไว้ก่อนน้องบูธบสำบายนะคะพี่น้องคะเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลไปให้น้ำเกลือมานะคะ
รู้ลูกค่ะ
ไง
รู้ลูกก็แต่
โอ้เขาแต่งงานกันแล้วเนาะแต่งงานกันแล้ว
นารักกรรู้ลูก
น้องบ่สบายปันใดนะคะแต่ก็ด้วยสปิริตของการเป็นศิลปินนะคะเต็มที่กันแน่นอนนะคะพี่น้องคะแล้วก็นะคะคู่จิ้นเบอร์ใหญ่นี่ต้องบอกเลยว่าออกหวานๆนิ่มๆนี่ต้อง
ค่ะ
ฮ่าฮ่า
พี่บอยสิริชัยน้องแอนอรดีเจอกันแน่นอนสำหรับคำขึ้นนี่
บัก บอยกับอีแอนมาแล้วครับพี่น้อง
ฮ่าฮ่า
โอ้ย
โอ้ย
หัวหน้าเนี่ยนะพี่บอย
ร้องอย่างกับว่าให้เกียรติให้อย่างเลยเนาะ
โอ้หัวหน้าบอยสิริชัยนะคะ
นะคะอีพี่นะคะไร้สดกลุ่มปิดใหม่พัชรีนะคะเราไม่เน้นดราม่านะคะเฮาเน้นเมาเหมือนหมานะคะพี่น้องคะพี่น้องเขามากก็คือมีแต่มวลตะซืนอย่างเดียวนะคะใครดราม่าก็คือตบปังหูเลยนะคะ
ว้าย
เอาจริง
เออ
บ้าเยอะ
ไลฟ์สดกลุ่มปิดใหม่พัชรีไม่เคยมีดราม่านะคะทุกคนเข้ามาเสพเอาความสุขเสพเอาความสนุกสนานเสพเอาความมวล
เออห้ามดราม่าเด็ดขาด ถูก ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าเขาสิเจออีหยังมาต่ออีหยังหลากหลายมากนะคะเขามาหาไมพัชรีหรือว่าเข้ามาดูเด็กๆหรือเข้ามาดูศิลปินที่เราชอบนะคะเอามาเอาแต่ความ
ฮะ แมน ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
คันเขามาดราม่านี่ปุ๊บเจอกันเลย
มวลความซึนไป เจอกันใส่
เป็ดอยู่ใส่
สอพ่อบ้านเป็ด
ขันมัก
<laughs> เจอกัน
ขันมักดราม่าเยอะขันมักดราม่ากับพูดไปดราม่าเพจอื่น เพจนั้นแหมเขาซอยน้ำท่วมอยู่
โอ้ยายา
เพจก็วางสั้น
กูฉีดเดี๋ยวจะมาฮอด
โอเคค่ะพี่น้องคะจังใดกะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเขามากกันแล้วกันค่ะตอนนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ 3,300 กว่าท่านนะคะที่อยู่ในกลุ่มของเรานะคะพี่น้องคะซอย
มึ
ฮ่าฮ่า
กันซอยสนับสนุนด้วยพี่น้องเด้อ
งคอมเมนต์นี่ก่อนนี่ ให้ค่าตัวเกียร์สีหลายๆเด้อ พี่น้องคะ
คือตาดีใช่ไหม
เบาถือใจแห้งค่ะพี่น้อง
เอาก็ว่าบ่เอาคาโต
อย่าเอาเบาคาตัวมาจะเอาหมา
บ่เออจะให้คาโตดอกว่าให้ลูก
บอก
บ่ อยา
เนี่ย อย่าเฮา
ขอลอง
เอาให้หัวหน้าไม่ไปแต่งตัวเฮาสามคนสี่คนอยู่นี่พี่ไทย
โอ๊ย จะปิดท้ายอีกจักหนึ่งหรือสองผลงานเพลงเพราะว่าตอนนี้สิ2 ทุ่มแล้วนะคะพี่น้องคะโอเคค่ะพี่น้องจังไหน
จ้าจ้า
มา
ก็เจอกันในไลฟ์นะคะ
ค่ะ
อีควาย
ว่า
มูตูร้องแล้วกูร้องวันเจ็ดเพลงผมร้องผู้เดียว
ลอกบานี้ขี่ขา
ฮะ
ใส่สูตรกวนงูเหลี่ยมยิ้มหมา
อ่ะอาจารย์
ให้เกียรติสุดเลยด้วยค่ะ
สาธิต สาธิตมา
ไป
ปรากฏ
ฝากโกดใจคิดถึงอ๋อ
เงินอยู่บ่
บ่ต้องเกินเสียเวลาใกล้จะ2 ทุ่มแล้ว
จวดจวดปัด
จวดให้อาจารย์
พูดสิว่าได้ร้องตี
ผู้อื่นถือมาได้รอบค่ะ
อย่าเริ่มซื้อบัตรซื้อตั๋วกันแล้วกันนะพี่น้องครับ
ฟังจากเพลงทั้งกุดอนค่ะเพลงนูผี ศิลปินที่เยี่ยมค่ะ
ดวงใจเอ๋ยถึงไม่นี่เลยคิดถึงเขาจังเมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้นภาพติดตาบอกว่าให้ลืมมัน ไม่นานก็ผ่านเริ่มแค้นแสนระอาตั้งใจดีทีนี้ต้องเริ่มเอาจริงเรื่องผู้หญิง ไม่มีใจเขาดอกนะ มันลืมเขา เรื่องเขาตามือกายหน้าคิดไปหน่อยเดียว
ฟอนดีๆ
เอาเจ้านนเจ้าไป
นี่ได้เกี่ยวหัวใจของคนงามแล้วสุขมคงคือลูกกิ่งลิ้นมุนและหาปะบาบาอย่างดอกมาตัดมวยบะมัดเก็บบะค้ากับกาบะสวงมาสจอยสั่งหน่อยทวีคนนั้นเดิมปะมาเดิมปะใดที่มางอยางอนก่อนเพื่อความเมตตา เธอจะรักมากถึงห่วง ห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดียิ้มหน่อยนะเธอใจ
ยิ้ม
หน่อยนะ ยิ้มหน่อยนะ อย่าได้ผ่านตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวี
สัวครับสัวแน่
ขาดเธอนี้มันร่างไม่มีชีวิต
เอาแสกกันหวานมาแสกกันหวานมาลูกมาไป
ลำพันมาอ่อยมาอ่อน ลำพันมาอ่อยมาอ่อน มาวอนขอตังจะไม่ปากโกดแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าที่เบาเคยมาสดงามฝ่ามนตะวันแดงไว้ไอ้แข็งลังหัวคนหัวปี วันนี้สีดากระได แต่ทางหัวใจ
ไอ้ขี้เดียดเนาะ
คิดถึงน้อง อีหยังยัดรอน
สวย
ขอบคุณหลายๆค่ะ
หลากหลายลูกหลากหลายต้องไทย
มอบ มอบหน้าที่ให้สำหรับนางเอกสาวประจำทีมงาน ดองซี หรือว่าอายอด ตลกกำลังมาเล่นในช่วงนี้
การดอกไฟเมืองลายให้เขา
เป็นอีหลีได้ไหมสาธุ
แบบนี้
สอนความสอนดีนะที่ผ่า
ยังจำได้ไหมแฟนพี่ตามจีบน้องตั้งจ้องมองตากัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวทอดเสื้อหนาวให้กัน คิดถึงพี่ทุกวันที่เมืองเลย พี่เคยเอาใจ งานดอกไฟปีนี้เห็นพี่มากับพัญญาลูกติด น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นปืนเป็นไฟ
เฮียเฮียเฮีย
หากพี่จะทักที่รักก็กลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริง ร้ายกว่าลิงล้อคนร้ายกว่าลิงล้อ
สะอ่อนเงาเสียงพี่จินตลาพูนลาบ
ก็ต้องห่วงค่ะ
บ้านเดียวกันได้นั่น
เลิศใหญ่เลิศ
สาวร้อยเอ็ดเพื่อนกันบ้านเดียวกัน
เสียงนะเดินนะเดินเสียงนะเดินนะเดินอารมณ์ประพลมาไปพี่จากทุกทีก็จิ้มเขาเห็นเขาทุกคนหลักประพลถึงที่เมียจะมาเกลือหลักเสือมาสึกขันกับหัวไฟหัวเมืองที่มาลักเกิงรักน้องบ่าวตัว งานดอกไฟเมืองเลยเห็นเขาจับแขนเดินกับแฟนหลายคู่ เขาชมเมียงูดูรถไต่ทาง น้ำตาพังไหลล่วง งานดอกไฟปีนี้เขามาอยากได้แฟนมาควง เขาไม่รักไม่ห่วงไม่ห่วงเรา เพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามี เมีย เอาจากเบรกกันนะ ปีกายไอเคยเสือปีกายไอเคยเสือกับผ้าถุงปากน้องสามตองกับกระโปรงสีสลบฟ้า ปีหน้ายังกังซื้อตาให้น้องกินหลายพวงซื้อปากพวงให้น้องกินหลายหน่วยซื้อกับไว้ให้มันตั้งน้ำแอง เป็ดปอย แข็งแข็ง แข็งอีน้อง อ่ะ หัวหน้าพี่ไทยนะ ลมซาอาจารย์ลมซาอาจารย์ลมซาเอาขี้แผ่นขี้แผ่น ขี้แผ่นนะบาท